หอมกระเทียมครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้านมื้อนี้ก็มาพบกับบรรยากาศ ยามค่ำๆครับหลังจากเลิกงานก็หิวข้าวแรงก็เลยจัดเป็นผัดมาม่าใส่ มาม่า ผัดหัวตะเหลียวเลยครับร้อนๆเลยนี่ เสียดายครับบ่มีผักมาแกล้มเนาะ บ่ซั้นนี่คักเลยเดะนี่ คิดอยากครับมื้อนี้ก็เลยจัดมาเบิ่งครับผัดมาม่า ถ้าพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับอยากผัดมาม่าก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ หอมกระเทียมครับ กำลังดีครับเส้น เราใส่ไข่มันสิมีความมันพร้อมครับ อืม แทนข้าวแลงครับ ผู้ใดคิดบ่ออกจัดไปเลยครับมื้อนี้ผัดมาม่านำกันครับ เริ่มบ่ค่อยหนาวปานใดครับช่วงนี้เนาะ หนาวแต่ช่วงเช้าครับ ไผมานี่ร้อนยาวเลยครับฮอดแลงพู้นล่ะ ว่าผัดสูตรนี้อะถ้ากระทะแห้ง โอ้ย แฮ่งกินแฮ่งแซ่บครับ ผักก็ สุกกำลังดีนะครับใส่กะหล่ำก็มีความหวานครับ ดอกบักม่วงก็ เริ่มจับนะครับฝนก็บ่ตกใส่ครับ น่าสิจับหลายบ่หลายเนาะ จากหนาวนี่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆครับเดือนหน้าสิ เข้าสู่หน้าร้อนนะครับช่วงเดือนมีนา ผัดไปแต่ละฤดูครับ นี่ก็วันหยุดนะครับแต่ว่าก็บ่ได้หยุดนะครับผม เฮ็ดงานคือเก่าครับ อ่าใส่ไข่ หมูสับกะหล่ำมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักอีหลีครับ กินได้ประมาณนี้โอ้เริ่มแน่นนะครับเนี่ย แซ่บคักอีหลีครับ โดนเนี่ยก็เฮ็ดกินเองแซ่บเองครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับคลิปนี้หรือว่ากินเล่นกินฟ้าว เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเนี่ย นี่ล่ะเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิป ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับต้อนรับวันวาเลนไทน์เนี่ยครับ ผู้ใดมีคู่ก็ฮักกันโดนๆถ้าไผยังโสดก็ขอให้เจอเนื้อคู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง TikTok Fanpage YouTube กับ Instagram ผมนะครับระยะภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ส่วนตัวระยะผาเลี้ยงภาษาอังกฤษ ก็แฟนเพจ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ